สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของนะคะ การมีประจำเดือนของผู้หญิงนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติของผู้หญิงทุกคนนะคะ ที่ มีการมีประจำเดือนนะคะ ในทุกๆเดือน แต่บางคนเนี่ยนะคะ อาจจะเคยประสบกับปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มานะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะ เราก็เลยจะต้องนะคะ ทำให้ประจำเดือนของเราเนี่ยเป็นปกตินะคะ โดยการที่ มีการ ถ้าสมมุติว่ามันแบบไม่มานานๆนะคะ หรือว่า นานๆครั้งมาทีนะคะ หรือมาช้ามากๆเนี่ยนะคะ บางคนเนี่ยนะคะ อาจจะเข้าใจผิดว่าตัวเองตั้งครรภ์นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความผิดปกตินะคะ ของร่างกายเรานะคะ เรามาดูวิธีการเร่งประจำเดือนแบบธรรมชาติที่ได้ผล 100% และไม่อันตรายดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นะคะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือ การทานวิตามินซีนะคะ หรือกรดแอสคอร์บิกนะคะ ที่อยู่ในพวกผักกับผลไม้นะคะ ซึ่งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าวิตามินซีเนี่ยจะช่วยเพิ่มการหลั่งฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ แล้วก็ช่วยยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้มดลูกหดรัดตัวผนังมดลูกบางลง แล้วก็ เร่งให้ประจำเดือนมาได้ปกตินะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะรับประทานวิตามินซีได้ง่ายๆเลย โดยการ รับประทานผักผลไม้นะคะ อย่างเช่นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ ส้มมะนาว ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ พวกบรอกโคลี พวกผักนะคะ ป่วยเล้งนะคะ ฝรั่ง มะเขือเทศ พริกหยวกนะคะ พวกพริกหยวกแดงนะคะ หรืออาจจะกินวิตามินซีในรูปของอาหารเสริมก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ อย่ากินมากไป เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปค่ะนะคะ นะคะ เห็นรูปก็รู้เลยใช่ไหมคะว่า สับปะรดนะคะ มีสรรพคุณนะคะ นั่นก็คือมันมีนะคะ โบรมีเลนนะคะ ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่เชื่อว่าส่งผลต่อฮอร์โมนต่างๆ รวมถึงฮอร์โมนเอสโตรเจนด้วยนะคะ ซึ่งงานวิจัยนี้เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าโบรมีเลนเนี่ยอาจจะช่วยลดการอักเสบนะคะ ซึ่งอาจจะช่วยแก้ปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติเนื่องจากการอักเสบได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สาวๆท่านไหนนะคะ ที่มีประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ ก็แนะนำให้ทานพวกวิตามินผักที่มีวิตามินซีแล้วก็พวกสับปะรดนะคะ ต่อไปค่ะนะคะ พาสลีย์นะคะ พาสลีย์เนี่ยนะคะ คือสมุนไพรที่นิยมใช้ในเมนูอาหารตะวันตกนะคะ ลักษณะคล้ายผักชีแต่ใบหยิกกว่านะคะ พาสลีย์นะคะ อุดมไปด้วยวิตามินซีและก็นะคะ เอพิออลนะคะ ซึ่งมันเป็นสารที่มีส่วนช่วยกระตุ้นการหดรัดตัวของมดลูกนะคะ ทำให้นะคะ ประจำเดือนของเราเนี่ยมาได้ปกตินะคะ วิธีการของเราก็คือง่ายๆอาจจะนำใบพาสลีย์นะคะมาทำเป็นน้ำชาดื่มนะคะ หรือนะคะ อาจจะนำใบพาสลีย์เนี่ยนะคะสดสัก 2-3 ใบนะคะ มาผสมน้ำร้อนแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยๆดื่มนะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะ การได้รับ APL มากเกินไปอาจจะเป็นพิษได้ในเฉพาะผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราจึงควรบริโภคด้วยความระมัดระวังนะคะสำหรับผู้หญิงที่ท้องอยู่ไม่แนะนำนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปวิธีง่ายๆนะคะ ก็คือการประคบร้อนแล้วก็อาบน้ำอุ่นนะคะ เขาบอกว่าการอาบน้ำอุ่นหรือประคบร้อนบริเวณหน้าท้องเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่ตึงตัวนะคะ แล้วก็ช่วยผ่อนคลายความเครียดทางอารมณ์ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ ประจำเดือนของเรามาผิดปกตินะคะ ความร้อนเนี่ยไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราผ่อนคลายนะคะ แต่มันยังอาจจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด แล้วก็ค่อยๆช่วยเร่งทำให้ประจำเดือนเนี่ยมาได้ เร็วนะคะ แล้วก็เป็นปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วการอาบน้ำอุ่นก็มีข้อดีเหมือนกันนะคะ การประคบร้อนก็เหมือนกันนะคะ สาวๆท่านไหนที่ชอบอาบน้ำอุ่นนะคะ ก็ถือว่า ดีเลยนะคะ ในเรื่องของถ้าหากท่านเป็น คนคนหนึ่งที่ ประจำเดือนมาไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่นะคะ วิธีนี้ใช้ได้ผลนะคะ แล้วก็ไม่อันตรายด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้อาจจะฟังดูแล้วแบบ นะคะ เขาบอกว่าเราควรออกกำลังกายให้น้อยลงค่ะ สำหรับอันนี้นะคะ สำหรับคนที่ออกกำลังกายแบบ อย่างหนักหน่วงนะคะ หากคุณเป็นคนที่ออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงประหนึ่งว่าเป็นนักกีฬาทีมชาตินะคะ อาจจะต้องเพลาๆเรื่องของการออกกำลังกายลงบ้างนะคะ อันนี้พูดถึงสาวๆที่ บ้าคลั่งการออกกำลังกายอย่างหนักนะคะ เพราะว่านะคะการออกกำลังกายหนักเกินไปเนี่ยจะทำให้ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงนะคะ จนประจำเดือนเนี่ยมาช้าหรือมาผิดปกตินั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าควรออกในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ อย่าน้อยเกินไปหรือมากเกินไปหรือหนักเกินไปนะคะ มันก็จะทำให้ มีผลต่อประจำเดือนของ พวกเราทุกคนด้วยนะคะอันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนะคะสำหรับวิธีการเร่งประจำเดือนด้วยวิธีธรรมชาติทั้ง 5 แบบรับรองว่าปลอดภัยแล้วก็เห็นผล 100% แน่นอนนะคะ ใครที่มีปัญหานี้อยู่ แนะนำว่าไปทำตามนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากติดตามนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ